แมตช์ประวัติศาสตร์ทุกคน แมตช์ประวัติศาสตร์ทุกคน บอกเลยว่าแค่ผมตะโกนคำว่าไทยแลนด์จะมีคนพูดว่าปูนปูนหรือไม่ก็สู้ๆไทยแลนด์ เกาหลีเกาหลีเมื่อกี้เกาหลีไม่รู้นี่ดูป่ะไทยแลนด์
ปูนปูนแม่ต้องปูนปูน
มีปูนปูนเลยแม่ โอ้บรรยากาศวันนี้คนเยอะมากนะพี่
แต่ต้องถามสกอร์ด้วยนะพี่ว่าคิดว่าใครจะชนะแล้วถามสกอร์
น่าจะราคา 499 เท่าเดิม
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอลูกราคาเท่านี้ตลอดเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
สกอร์บอลผลคะแนนดิ
ตกเหรอตก สกอร์บอล
เฮ้ยอุลตร้าไทยแลนด์ ไปไปไปดูอุลตร้าอุลตร้า
เพื่อนๆได้ยินกันไหม
ไทยแลนด์ We cheer Thailand อันนี้เป็นกลุ่มอุลตร้าไทยแลนด์ที่แบบโคตรทรงพลัง
ยอดนะผมเชื่อว่าวันนี้คนน่าจะเต็มสนามที่สุด
เต็ม
คนน่าจะเยอะมาก
เฮ้ยแต่ดีนะ อันนี้สิ่งที่ผมสังเกตเห็นคือเขารองรับให้กับ คนที่มารอตั้งแต่แบบ
บายบาย
มาก่อนมันมีเต็นท์มาให้และที่สำคัญมีพัดลมให้ด้วยโอ้โหถือว่าใส่ใจมากปกติทางขึ้นด้านนี้ไม่มี
เอาจริงเหรอไม่มีเหรอ
มี
อะไรของมึงเนี่ย
มีเหรอ ทางเข้า
ทางเข้าด้านเนี้ย มีเข้าด้านไหน มีทางเข้าด้านนี้
นักบอลใช่ไหมครับ
นักบอลเลย
michael byrne ใช่ป่ะ
ใช่
โอเคโอเค
อยากเช็คเฉยๆว่าพี่ใช่นักบอลเปล่า
เช็คเช็คเช็ค
อยู่ใช่นักบอลหรือเปล่า
ทางบอล
ทางบอลดี
ทางบอลดี
โอ้โหโวยวาย โอ้โหดราม่าอีก ดราม่าเสียงดังที่ราชมัง
ครับ
ตอนนี้ช่วงเวลาฮึกเหิม ไปบ้างไม่ไปบ้างเชียร์เลยเฮ้เฮ้เฮ้
อันนี้เขาทำอะไรพี่
ตรวจเช็คสนาม
อ๋อเผื่อแบบ
กำลังตรวจเช็คความเรียบร้อยของสนามก่อนการแข่งขันหลังจากที่ นักฟุตบอลทั้งสองทีมเขาซ้อมเสร็จ เขาเปิดไฟกัน สวยป่ะ
เออดราก้อนบอลดราก้อนบอล
นะ
เนินเนินงอคนงอคน
ถ้าแบบ สนามที่ดังที่สุดในโลกที่เคยเจอ เซลติกพาร์ค
จริงเหรอ
เรนเจอร์ด้วย แบบ ที่สุดในชีวิตอ่ะ
โอ้โห สุดยอดเลย
ทุกคนยืนให้อ่ะ
เอ้ยมาซา นิดเดียวนะ โอเมนนะ
พลาดไม่ได้นะพี่ซอนกูเอานะ
น่ากลัวนะ
น่ากลัวบอลอยู่ที่เท้า
เออ
อีกังอินหลุดมาให้มาอีกแล้วแล้วลูกนี้ตลบเปิดเข้ามาแล้วก็โอ้โห 1-0 เลยครับ โอ้โหอีแจซุงเข้าไป tap in
โอ้โหยาวเลยนี่
โอ้
นิดเดียว ใจเด็ด ไอ้แกงลูกเสือลงมานะ ลงไปใหม่อย่างเงี้ยในแบบในกรณีที่เพื่อนเจ็บอย่างเงี้ยพี่มันต้องแบบปรับตัวอะไรยังไงไหม
ใช่ไหม
son heung min
ระดับโลก